เอ่อสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ข้าน้อยคือวอลลิงที่เล่นลักกี้กายอยู่ณตอนนี้เอ่อกำลังโดนจับเป็นตัวประกันแต่ว่า ทุกคนตอนนี้ลุกไม่ได้แล้ว และนี่คือบุคคลยมทูตสีขาวไว้นั่นเอง ขอไม่พูดชื่อภาษาจีนแล้วกันมันพูดยากออกเสียงไม่ถูก <laughs> เรื่องเป็นไงมาไงนะเหรอ ข้าน้อยจะขอย้อนเวลาไปช่วงก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ข้าน้อยกำลังถอดรหัสอยู่บนเรือ แต่ทว่า ยังไม่ทันได้ถอดรหัสถึงกลางทางก็เกิดเรื่องขึ้น หืม คุณนักคุณน้ำหอมโดนซะแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปช่วยสักหน่อยนะ เอาละลักกี้เตรียมตัวพร้อมยังเราไปกันเลยดีกว่ากู คุณน้ำหอมข้าน้อยมาแล้ว หลบเลยลักกี้หลบหลบนั่นแหละอย่างนั้นเลย เสร็จฉันละ ฟัง อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษนะ ขอโทษ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองเดี๋ยวข้าน้อยจะช่วยเองจะพลิกหลบให้เลย เสร็จฉันละลุยเลยเพื่อนวิ่งไปเลยสู้สู้นะลักกี้ ไม่แก แกจำไว้เลยข้าจะกลับมาล้างแค้น เฮ้ยเจ้าหลอดมันบินไปแล้วอ่ะ เอาไงดีไอ้แบ๊ะ เอาเวรกรรม สุดท้ายแล้ว น้องหอมก็บินจากไปก่อนพวกเราสิอีกหลังจากนั้นมาท่าก็เลย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพวกเราณปัจจุบันนี้ และตอนนี้พวกเรากำลังจะแห้งตายในไม่ช้านี้แน่นอน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอคอยความตาย รอ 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 ชิวนะ